สบາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້แม่หมอนไปตลาดมาเด้อ ซื้อของมาแต่ตลาด นี่แหละ แม่หมอนสิรีวิวให้เบิ่งเด้อ ว่าแม่หมอนได้หยังมาเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้แม่หมอนไปตลาดมาเด้อ แม่หมอนสิรีวิวของ แม่หมอนไปเอาเงินฝาก มี FC ใจดีเนาะ อยู่ทางเชียงใหม่พุ้นละ ผู้เก่านั่นละ ฝากเงินมาให้แม่หมอน 10,000 บาท ฝากมาให้กินปีใหม่ย้อนหลัง เพิ่นว่า อีแม่อยากกินหยังก็กินเด้อ ลูกฝากให้แม่กิน แม่อยากหยังก็กิน พาลูกพาหลานกินเด้อแม่เด้อ เพิ่นว่า แม่หมอนก็ไปตลาดมา ก็สิรีวิวของให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่าได้หยังมากิน ได้หยังแหน่ ของใช้ของสอย นี่ก็ซื้อไข่ลูก คิงเพิ่นอยาก ไปกับคิงนั่นแหละ ไปตลาดก็ได้ ซื้อไข่ลูกให้คิงกินตอนเลิกโรงเรียนมาตอนเที่ยงจักหน่อยนี่ ซื้อไข่ลูก 10 หน่วย 20,000 กีบ 80 บาทเด้อ 10 หน่วย 80 บาท 20,000 กีบ แล้วก็ซื้อปิ้งไก่แหน่ ปิ้งไก่นี่ก็ 80 บาทคือกัน ขามัน 20,000 กีบ <laughs> 20,000 กีบ คิงว่าซื้อปิ้งไก่อีแม่ ก็เลยซื้อปิ้งไก่ เพิ่นอยาก หลานกิน จั่งใดเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมา อันนี้ก็แม่หมอนก็ได้เทา เห็นบ่าวน้อยเพิ่นอยากกินลาบเทา แต่ว่ายังบ่ทันได้มีเครื่อง หมากเขือหมากแข้งยังบ่ทันได้ดอก เดี๋ยวสิไปหาซื้อเอานำหลังอีก หมากแข้ง หมากเขือ หมากถั่วเนาะ มาใส่ หัวหอยมาใส่ อันนี้หั่น 10 บาท 3,000 กีบเด้อ อันนี้ <laughs> 3,000 กีบ 10 บาทเทานี่ บ่าวน้อยเพิ่นอยากก็เลยซื้อเนาะ ล้างเข้าตู้เย็นเมี้ยน อันนี้ก็ได้ตีนไก่โลหนึ่ง 25,000 กีบ 25,000 กีบกะ 80 กว่าบาทนั่นแหละ แล้วหัวใจ ตีนไก่กับหัวใจเนาะ แม่หมอนบ่จกออกมันเปื้อน หัวใจโลหนึ่ง หัวใจกับหัวใจหมู โลหนึ่ง 25,000 กีบคือกัน ก็ 80 กว่าบาทเนาะ แม่หมอนสิไล่เงินกีบและไล่เงินบาทให้ฟัง จั่งสิเข้าใจว่า 20,000 กีบเท่าใด 25,000 กีบเท่าใดหั้นนะเนาะ เป็นเงินบาท ก็เลยเว้าสู่ฟัง ก็ได้ตีนไก่โลหนึ่ง หัวใจหมูโลหนึ่ง มาเข้าตู้เมี้ยนกิน ນີ້ກໍໄສ້ໝູ ໄສ້ມະເຟືອງ ໄສ້ອ່ອນມັນນະ ແມ່ໝອນຊິມາຕົ້ມມາລວກ ຕົ້ມມັນສຸກແລ້ວກໍຊິມາເອືອບປີ້ງ ແຊບ ປີ້ງໄສ້ອ່ອນໝູແຊບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ກໍໂລໜຶ່ງ 100 ບາດ 30,000 ກີບ 30,000 ກີບ <coughs> ຄື 100 ບາດເດີ. ນີ້ນະ ຈອກເພິ່ນແຖມ ຈອກເພິ່ນແຖມ ໄປເອົາເງິນ 10,000 ກໍໄດ້ຈອກ 10 ໜ່ວຍເດີ. ນີ້ ແພັກລະສີ່ໜ່ວຍ 10,000 ໄດ້ຈອກ 10 ໜ່ວຍ. ທາງລາວເພິ່ນຊິແຖມໃຫ້ ຖ້າວ່າຝາກເງິນຝາກຫຍັງ ໄປເອົາເງິນເພິ່ນຊິແຖມຈອກ ຫຼືຊິແຖມຖ້ວຍ ຫຼືຊິແຖມຈານ ສຸດແລ້ວວ່າຊິເອົາອີ່ຫຍັງ. ອັນນີ້ຄືຊິແມ່ນເພິ່ນໝົດຖ້ວຍ ຍັງຈອກ ເພິ່ນເລີຍເອົາຈອກໃຫ້ ມາໄວ້ໃຊ້ໃນເຮືອນເຮົານີ້ແຫຼະ ຂອງໃຊ້. ອັນນີ້ແຖມເງິນ 10,000 ຄືໄດ້ຈອກ 10 ໜ່ວຍເດີ. ແລ້ວກະມາໄດ້ຢາສູບໃຫ້ບ່າວຫຳເພິ່ນຕຸດໜຶ່ງ ເພັດທອງ ນີ້ກະ 25,000 ກີບ ຕຸດໜຶ່ງ 25,000 ກີບ ກະ 80 ກວ່າບາດເນາະ. ໂຕນີ້ຂອງບ່າວຫຳ ອັນນີ້ກະຂອງບ່າວນ້ອຍ ເພິ່ນສູບຢາເຢັນ ຢາຂຽວ ອັນນີ້ 100 ບາດ ຕຸດໜຶ່ງ 30,000 31,000 ໄລ່ 100 ບາດຊະ. ອັນນີ້ຫະ ຕຸດລະ 100 ຊື້ໃຫ້ສອງໜຸ່ມເພິ່ນສູບ ກຳລັງໃຈເຮັດວຽກເນາະ ຊື້ໃຫ້. ສາມາດໄດ້ເຈ້ຍກະດາດ ເວລາເຮົາກິນຫັ້ນກິນນີ້ກໍຊິໄດ້ສະບາຍ ເຊັດປາກເຊັດຫຍັງເນາະ. ອັນນີ້ກະຈັກເທົ່າໃດແຫຼະ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນໄລ່ລວມໝົດອັນນີ້ ແມ່ໝອນຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກໄລ່ ແຕ່ແມ່ໝອນຊິຈົກອອກເບິ່ງວ່າແມ່ໝອນໄດ້ຫຍັງ. ອັນນີ້ເພາະວ່າຊື້ໃນຮ້ານໝ່ອງດຽວກັນ ອັນນີ້ນະ ເພິ່ນຊິໄລ່ລວມມູນຄ່າທັງໝົດຢູ່ໃນນີ້ນະ 250,000 ຢູ່ໃນນີ້ 250,000 ກັບ 800 ກວ່າບາດເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ ສະເພາະຖົງນີ້ ສະເພາະຖົງນີ້ 800 ກວ່າບາດ. ແລ້ວກໍໄດ້ຫຍັງ ໄດ້ຄຣີມປຸງ ນີ້ແຫຼະຄຣີມປຸງທີ່ແມ່ໝອນໃຊ້ກັບຂີງ ກໍຄືອັນນີ້ແຫຼະ ຄຣີມອັນນີ້ແຫຼະນີ້ ໃຊ້ປົນກັນກັບພອນ ແລ້ວກໍຂີງກໍໄດ້ລິດມັນ ຂີງເພິ່ນດອກຊື້ຢາສາຫົວ ນີ້ກໍຫອຍທາກ ເຈວຫອຍທາກ ແມ່ໝອນໃສ່ອັນນີ້ ໃສ່ອັນນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ຄຣີມປຸງທີ່ໄດ້ມາເນາະ.
อันนี้ก็พอน พอนอันนี้สำหรับป่นกับครีมปรุงเด้อ ชุดหนึ่ง ครีมปรุงชุดหนึ่ง ใส่อันนี้สามซอง ใส่พอนนี่สามซอง นี่ ใส่พอนนี่สามซอง ป่นใส่ครีมปรุง สูตรมันแนวนั้น แล้วก็ได้แป้งนัวกาคูสองห่อ นัวกาคูสองห่อ สบู่เบนเน็ต ขิงใส่สบู่เบนเน็ต ขิงเพิ่น เพิ่นเลือกเอาเองเพิ่น ก็แฟบเนาะ แฟบนี่ก็ถุงหนึ่ง 35,000 กะ 100 กว่าบาทหน่อยหนึ่ง ถุงหนึ่ง 35,000 100 กว่าบาทหน่อยหนึ่งเนาะ ได้แฟบมาใช้ ของใช้ประจำบ้านนี่ละ มีหยัง แล้วก็น้ำมันพืช หมดเท่านี้ <laughs> แม่หมอนรีวิวให้เบิ่งหมดเท่านี้เด้อ แล้วก็ขอขอบมกขอบใจเด้อหล่าเด้อ บุญค้ำบุญชูอยู่ดีมีแฮง ที่ฝากเงินมาให้แม่ ช่วยเหลือครอบครัวแม่ ให้เจ้าสุขกายสุขใจเด้อ อยู่ดีมีแฮง ไปมาทางใดกะตลอดปลอดภัยเนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้าในครอบครัวเจ้า เข้าในชีวิตเจ้าเด้อหล่าเด้อ อันนี้ก็ขอบใจเพิ่นเนาะ FC อยู่ทางเชียงใหม่ ฝากมาให้กินปีใหม่ย้อนหลัง 10,000 เพิ่นให้ แต่มันก็ถ่ายแล้วแหละ คลิปไปเอาเงินเอาหยังถ่ายเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง แต่บ่มีหยังเนาะ มีแต่คำขอบใจ แม่ก็ดีใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ที่บ่ปะบ่ถิ่ม ให้แล้วก็ให้อีก ช่วยเหลือแม่มาตลอด ก็ขอมกขอบใจบุญค้ำบุญชูเด้อหล่าเด้อ เจ้าอยู่ดีมีแฮง สิ่งร้ายๆ ก็ให้ไปซะ ให้วิดไปทั้งปีเก่า ปีใหม่เข้ามาก็มีแต่สิ่งดีๆ เนาะ ทำบุญทำทาน ทานไปแล้วก็ให้เป็นของทานแก้วทานทิพย์เจ้าเด้อหล่าเด้อ ทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง ให้ได้หลายกว่าเก่า กินบ่ให้บก จกบ่ให้ลง ให้อยู่ดีมีแฮง บุญค้ำบุญชู พุทโธชนะมาร ธัมโมชนะมาร สังโฆชนะมารเนาะ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยัง แม่หมอนก็จะขอลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย